จนกระทั่งเมื่อได้เข้ารับดำรงตำแหน่งนะครับนายกเทศมนตรีเมืองปางมะค่าเมื่อวันที่ สิบ นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ สิบเอ็ด ปีเศษนะครับ ที่ได้รับปณิธานนะครับ ในการเป็นผู้บริหารก่อนเข้ารับตำแหน่งว่าจะบริการพี่น้องประชาชนนะครับโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ โดยการแปลงนะครับสู่การปฏิบัติ จากการทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนานะครับและสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่น ที่สำคัญคือปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลปางมะค่า เป็นสำคัญภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ท้องถิ่นก้าวไกลใส่ใจปัญหาพัฒนาอย่างเป็นระบบนะครับ ความหมายของคำว่าท้องถิ่นก้าวไกล องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย นะครับปางมะค่าเนี่ย ได้ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นการยกฐานะนะครับแบบก้าวกระโดดนะครับ ที่มีบทบาทอำนาจหน้าที่และการบริการสาธารณะ ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังคงไว้ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นหน่วยบริการสาธารณะที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด มีหน้าที่นะครับรับผิดชอบโดยตรงนะครับการจัดการสาธารณะที่หลากหลาย รองรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคม พร้อม นะครับกับการเป็นเมืองนะครับอาทินะครับระบบคมนาคมโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการระบบสวัสดิการสังคมและสุขอนามัย ระบบสภาพแวดล้อมและการจัดการขยะน้ำเสีย รวมทั้งจัดการศึกษาเป็นต้นนะครับ สองนะการยกฐานะเป็นเมืองนะครับ จึงถือว่าเป็นโอกาสเป็นความท้าทายนะครับการพัฒนาควบคู่นะครับกับการแก้ไขปัญหา และที่สำคัญการใช้กลยุทธ์อย่างไรทำให้การปรับให้คนในท้องถิ่นนะครับ รู้เท่าทัน เตรียมรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตความเป็นเมือง ซึ่งต้องใช้ภาวะผู้นำนะครับในการดำเนินการ มีแนวทางที่ชัดเจนสร้างสรรค์ปัญหาของท้องถิ่น กำหนดทิศทางในอนาคต ต้องสู่ความมุ่งมั่นในการทำงาน รวมทั้งบุคคลในองค์กร ผู้นำท้องถิ่นร่วมกับ การทำงานเป็นทีม บนพื้นฐานการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เพื่อสร้างระบบบริหารจัดการ ให้มีประสิทธิภาพปราศจากการทุจริต โดย บุคคลพื้นฐานของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วนในสังคมมุ่งเน้นการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดประโยชน์ สุขของประชาชน เจออุปสรรคปัญหารีบแก้ไข เน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในท้องถิ่น โดยมีมาตรฐานการบริหารจัดการภาคพลเมืองการมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็ง มีความโปร่งใส สามารถ ตรวจสอบได้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขและเสริมสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ประชาชนมีโอกาสเท่าเทียมและเข้าถึงทรัพยากรของรัฐและการ บริหารสาธารณะ ที่ใกล้เคียงกับ พื้นที่อื่นอย่างมีคุณภาพ ต้องดำเนินการการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากการเรียนรู้นะครับทำให้นะครับ พบว่าปัญหาอุปสรรคนะครับ และติดตามประเมินผลและเร่งแก้ไขปัญหา มุ่งมั่นการเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมให้ตามทันกับ ความเป็นเมือง ใส่ใจปัญหา จากที่องค์การบริหารส่วนตำบลก้าวกระโดดมาเป็นเทศบาลเมือง ภายใต้ข้อจำกัดปัญหาต่างๆเช่น นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่หกร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรมีการครอบคลุมหมู่บ้านถึงยี่สิบสี่หมู่บ้าน และ หลายหมู่บ้านที่ตกเกณฑ์ ความยากจนจปทนะครับเนื่องจากรายได้ต่อครัวเรือน และการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาพี่น้องเกษตรกร ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ รายได้ต่ำ การอพยพก็ย่อมจะเกิดขึ้น ทิ้งลูกหลานไว้กับผู้สูงอายุต้องเข้าไปทำงานนะครับในตัวเมืองใหญ่ ให้เหลือแต่ผู้สูงอายุคอยเลี้ยงดูลูกหลาน ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานเช่น เส้นทางคมนาคมขนพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ยังไม่ครอบคลุม ปัญหาแหล่งน้ำอุปโภคบริโภค และการทำเกษตร ระบบสาธารณูปโภคหลายๆเรื่องนะครับที่ขาด นะครับปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิตการศึกษา ระบบสาธารณสุข ของเด็กสตรีผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส ปัญหาสภาพแวดล้อมขยะน้ำเสีย และการบุกรุกทำลายป่า ปัญหาสังคมเรื่องยาเสพติดครอบครัวนะครับแล้วก็มีในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับการพนัน นะครับรวมทั้งปัญหาต่างๆอีกมากมายที่เกิดในพื้นที่ และทั้งหมดนะครับจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไข ภายใต้ข้อจำกัดเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ ผู้บริหารต้องตระหนักนะครับในการบริหาร ว่าเราจะวางรากฐานการพัฒนาอย่างไรให้ครอบคลุมทุกมิติ และการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ พัฒนาอย่างเป็นระบบกับผมได้มีนโยบายเพื่อการพัฒนาแบ่งด้านต่างๆออกไปดังนี้ เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน มุ่งมั่นนะครับสร้าง ระบบความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนและระบบสาธารณูปโภคต่างๆ จำเป็นจะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดย แนวทางการดำเนินการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆเพื่อของงบประมาณในส่วนการแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน สารงานต่อ การก่อสร้างและปรับปรุงถนนภายในพื้นที่เทศบาลปรับปรุงเส้นทางคมนาคมซ่อมแซมบำรุงรักษาให้ได้มาตรฐาน เน้นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ การเกษตรและการทำระบบน้ำประปาให้กับชุมชนได้มีน้ำสะอาด อุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน เร่งการดำเนินการติดตั้งและขยายเขตไฟฟ้าสาธารณะให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ติดตั้งไฟสัญญาณจราจรและสัญลักษณ์จราจรในจุดที่สำคัญ เพื่อหนึ่งอย่างน้อยลดการ สร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน สอง ด้านสังคมและคุณภาพชีวิต ด้านการศึกษาการพัฒนาการศึกษา ให้ก้าวหน้า สร้างโอกาสให้กับเด็ก ก่อนปฐมวัยและประถมศึกษาในพื้นที่ให้ได้รับสวัสดิการที่เท่าเทียมเสมอภาค สนับสนุนการขยายโอกาสและวางรากฐานการศึกษาโดยการจัดตั้งโรงเรียนของเทศบาลเมืองปางมะค่าเพื่อรองรับและต่อยอดจากศูนย์เด็กเล็กได้รับการขยายโอกาสการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เน้นการสรรหาบุคลากรทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพในการให้การเรียนการสอนกับเด็ก จัดหาอุปกรณ์และสื่อต่างๆนะครับให้ทัดเทียมกับ สถาน การศึกษาในในในตัวเมือง ผู้ด้อยโอกาสได้จัดให้มีการบริการสาธารณะโดยการ ใช้ยานพาหนะรับส่งเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่ ในส่วนของเทศบาลทั้งหมดนะครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับการส่งเสริมอาชีพให้กับพื้นที่นะครับโดยการฝึก อบรมนะครับการส่งเสริมอาชีพหลัก ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมนะครับการ แปรรูปผลิตภัณฑ์สินค้าให้มีคุณภาพเพื่อเพิ่มรายได้สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ด้านการสาธารณสุขนะครับส่งเสริมสวัสดิการสังคมผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ ผู้พิการผู้สูงอายุและเยาวชน ส่งเสริมการดูแลสุขอนามัยของประชาชน ในด้านการป้องกันเฝ้าระวังการควบคุมโรคโรคติดต่อควบคุมพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองมะค่าและกำกับดูแลสุขอนามัยในส่วนของพระสงฆ์ด้วย ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยนะครับจากสภาพพื้นที่นะครับได้เราเราได้มีการจัดการรถฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าบริการพี่น้องประชาชนนำผู้ป่วยนะครับในพื้นที่ไปส่งโรงพยาบาลโดยตลอด ด้านเกษตรปลอดภัยและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ด้านการพัฒนาเกษตรปลอดภัยส่งเสริมให้ประชาชนนะครับ เป็นหน่วยงานต่างๆให้มีความรู้เรื่องการเกษตรที่ปลอดภัย ดำเนินการนะครับการสร้าง แนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อสามารถให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ดำรงชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ลดต้นทุนการผลิตสามารถนำ ผลผลิตนะครับ เกษตรปลอดภัยมา จำหน่ายและต่อให้กับผู้อื่นและผู้บริโภค อย่าง เป็นเกษตรปลอดภัย พร้อมกันนี้นะครับพอดีท่านปลัดกระทรวงนะครับได้นำเสนอนะครับว่าบ้านนี้มีรักนะครับปลูกผักกินเองอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวผมเองนะครับได้ใช้แนวคิดมาโดยตลอดนะครับแล้วได้ดำเนินการในส่วนเป็นตัวอย่างในพื้นที่ด้วย ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การพัฒนาการแหล่งท่องเที่ยวและเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเนื่องจากเทศบาลเมืองปางมะค่านะครับ ได้มีพื้นที่นะครับที่มีป่าชุมชนหลาย หลายจุดนะครับทำให้นะครับจะต้องดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ การอนุรักษ์นะครับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ให้อยู่คู่พี่น้องกับประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ ด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับส่งเสริมให้มีการจัดขยะสิ่งปฏิกูลอย่างมีระบบมีประสิทธิภาพส่งเสริมนะครับการทำจิตอาสาดูแลทรัพยากรและส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนนะครับโดยตั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพื้นที่หลายจุดนะครับด้านการพัฒนาการเมืองและการพัฒนา นะครับการ บริหารจัดการองค์กรภายใต้ธรรมาภิบาล ด้านการเมืองและการบริหารมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพขององค์กรให้สอดคล้องกับทิศทาง ภายใต้หลักธรรมาภิบาลพัฒนาประสิทธิภาพและการใช้เครื่องมือเครื่องใช้ระบบเทคโนโลยีมาปฏิบัติงานให้ทัน สมัยได้มาตรฐาน ด้านการพัฒนาเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์มุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับของพี่น้องประชาชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และก้าวสู่ การบริหารจัดการ และการบริหารภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อความสะดวกและประหยัด เวลาในการสืบค้นข้อมูลพัฒนาการวางรากฐานความทำงานที่ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนได้รับการปฏิบัติ และการบริการสะดวกรวดเร็ว นะครับถูกต้องลดขั้นตอนโปร่งใสและความเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติประชาชนเกิดความพึงพอใจในการบริการ ตามคำมั่นที่ว่าเราจะให้บริการประชาชนโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง บนพื้นฐานของความพึงพอใจ ทั้งหมดที่กล่าวมาขั้นต้นนะครับเป็นการพัฒนาและนำปัญหาที่เกิดขึ้นมาแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ และดำเนินการ จนถึงปัจจุบัน ภายใต้ในอนาคตและวางรากฐานอย่างแท้จริงการพัฒนาคือการส่งเสริม ด้านการศึกษาอย่างมุ่งมั่นเท่าเทียม เทศบาลเมืองปางมะค่าได้จัดตั้ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและขับเคลื่อน แล้วไม่น้อยกว่า สิบสี่ ปีตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรูปแบบแบบขั้นบันไดนะครับการจัดตั้งนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและได้ ดำเนินการขั้นตอนนะครับการวางรากฐานต่อโดยการตั้งโรงเรียนต่อแบบ ขั้นบันไดนะครับเปิดโอกาสอย่างเท่าเทียมเสมอภาคการศึกษา และเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาส มีสิทธิที่เข้าถึงการศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องลดความเหลื่อมล้ำในสังคม การส่งต่อในอนาคตของความเป็นเมืองปางมะค่าให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะสืบสานต่ออย่างยั่งยืนและท้ายสุดนะครับแม้เวลาจะผ่านไปสักกี่ปีเราคงจะได้เห็น ความเป็นบริบทของเมืองปางมะค่าอย่างแท้จริงในอนาคตต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับตัวผมเองนะครับก็ต้องบอกกับทุกท่านนะว่าตัวผมเองมุ่งมั่นว่าอยากจะทำในส่วนของเทศบาลเมืองปางมะค่าเนี่ย ที่เรายกฐานะแบบก้าวกระโดดเนี่ยนะครับสร้างอะไรสร้างสิ่งที่เราขาดนะครับเพื่อนำในส่วนของก้าวกระโดดเนี่ย มาทำงานเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์ความเป็นเมืองนะครับอันนี้ก็ในส่วนผมเองมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ต้องบอกกับทุกท่านเลยว่าสิ่งนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุด เราไม่ได้ทำงานเป็นคนเดียวเราทำงานเป็นทีมมีทีมงานฝ่ายบริหารที่ดีมีทีมงานฝ่ายข้าราชการที่ดีและที่สำคัญที่สุดเรามีทีมงานทั้งฝ่ายสภา ฝ่ายท้องที่นะครับต้องนำเรียนว่าการยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง ปางมะค่าเรายังคงไว้ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน และมีการตั้งชุมชน การที่เรามีคนมากขึ้นนะครับ มันการทำงานก็จะครอบคลุมได้มากขึ้นอันนี้สิ่ง สิ่งที่ผมตั้งความหวังไว้ว่าเรามีคนเยอะเราควรจะได้ข้อมูลต่างๆที่มากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ผมเองนะครับตั้งใจไว้นะครับก็ขอ ขอนำเสนอเท่านี้เองนะครับสวัสดีครับ